สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับบมจ. Prudential ประกันชีวิตไทยแลนด์นะครับ Prudential นะครับ ตอนนี้ก่อตั้งมา 172 ปีนะครับ มีขายอยู่ในไหนบ้าง ก็อยู่ในธนาคาร UOB นะครับ ธนชาตที่รวมกับทหารไทยเป็น TTB นะครับ ก็จะมี Prudential เนี่ยขายอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของทุนจดทะเบียนบริษัทประกันชีวิตนะครับ Prudential เนี่ยมีทุนจดทะเบียนเป็นอันดับ 2 ในประเทศไทยนะครับ ที่ 20,200 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ชำระเต็มจำนวนแสดงถึงความมั่นคงของบริษัทนะครับ จาก 24 บริษัท ต่อมานะครับ Prudential เองนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ กรมธรรม์ของลูกค้า มีบริการต่างๆเนี่ยผ่านไลน์นะครับ จะเช็คกรมธรรม์ก็ได้ จะเคลมสินไหมผ่านไลน์ได้เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญก็คือเวลาที่ลูกค้าเกิดข้อสงสัย อยากจะถามเรื่องกรมธรรม์ความคุ้มครองเนี่ย บางทีโทรไปบางบริษัท ใช้เวลานานมากกว่าจะรับสายใช่ไหมครับ แต่ของ Prudential เองนะครับ ไม่ต้องโทรไปถามแล้วรอสายนานนะครับ เพียงแต่เราไลน์ไปให้กับ Prudential Thailand นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะโทรกลับมาหาคุณลูกค้าเองนะครับ นี่ก็เป็นความไฮเทคของ Prudential นะครับ ติดต่อผ่านระบบไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ